ไฮไฮสวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง No Why No Life กันอีกเหมือนเคยนะคะ วันนี้แอดก็มีซีรีส์วายดีๆมาแนะนำให้ทุกคนได้ไปลองดูกันอีกแล้วค่ะ เป็นเรื่องที่มีรสชาติหวานและขมที่ปลายลิ้นค่ะ เป็นเรื่องราวของเจ้าชายคนในราชวงศ์ที่มีความสัมพันธ์กับสามัญชนคนธรรมดา และทั้งคู่เนี่ยจะต้องผ่านอุปสรรคที่เป็นเปรียบเสมือนบททดสอบความรักของทั้งคู่ไปให้ได้ค่ะ ไปพบกับความหวานปนขมกับซีรีส์เรื่องเจ้าชาย Young Royal นั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้นะคะก็เป็นซีรีส์วายจากประเทศสวีเดนนะคะ เป็นอีกเรื่องที่สนุกมากๆเลย โดยเส้นเรื่องจะเล่าถึงความรักของเจ้าชายและสามัญชน เจ้าชายวิลเฮมรับบทโดย edvinryding นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเป็นเจ้าชายที่ค่อนข้างจะห้าวค่ะ ทำให้มีเรื่องที่โรงเรียนเนี่ยบ่อยครั้งค่ะ จนทำให้แม่ของเจ้าชายนะคะ หรือก็คือพระราชินีเนี่ยต้องทำการย้ายโรงเรียนให้กับเจ้าชายค่ะ ทำการย้ายมาที่โรงเรียนของสามัญชน เพื่อเป็นการดัดนิสัย แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นโรงเรียนของสามัญชนนะคะ แต่ทุกคนที่เกิดมาเนี่ยมีต้นทุนชีวิตที่แตกต่างกัน ในโรงเรียนนี้เนี่ยก็เลยมีการแบ่งชนชั้นเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีการรับน้องด้วย ในช่วงแรกเจ้าชายของเราเนี่ยก็ยังไม่ค่อยจะชินนะคะ เพราะว่าต้องปรับตัวใหม่ แต่แล้วการอยู่โรงเรียนก็ไม่น่าเบื่ออีกต่อไป เมื่อเขาได้เจอกับคนของใจของเขาค่ะ ที่โรงเรียนแห่งนี้นะคะ เจ้าชายเนี่ยได้เจอกับไซมอน รับบทโดย omarrudberg นะคะ ไซมอนเนี่ยเป็นนักเรียนสามัญชนที่ถูกปฏิบัติได้ไม่ดีเลยค่ะ น้องมักจะถูกบูลลี่จากนักเรียนคนรวยคนอื่นๆนะคะ แต่น้องเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยนะคะ น้องเนี่ยมีความสามารถในการร้องเพลง น้องร้องเพลงในวงของโรงเรียนนะคะ แล้วเจ้าชายเนี่ยก็ได้เจอน้องตอนที่น้องกำลังร้องเพลงเนี่ยแหละค่ะ ทำเอาเจ้าชายเนี่ยเกิดความสนใจและหลงรักในตัวของไซมอนตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้พบเห็นเลยล่ะค่ะ เนื่องจากทั้งคู่นะคะต้องเรียนด้วยกันก็เลยมีโอกาสได้พูดคุยกันนะคะ ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นและได้ทำความรู้จักกัน จากนั้นนะคะทั้งคู่เนี่ยก็มีความรู้สึกดีๆให้กันทั้งคู่นะคะ ก็เลยตกลงคบกันค่ะ ความวุ่นวายที่แสนจะยุ่งเหยิงเนี่ยมันก็ได้เกิดขึ้นค่ะ เนื่องจากว่ามีคนถ่ายภาพหลุดของสองคนนี้นะคะ ที่กำลังจะมีความสุขกันเนี่ยหลุดออกไป แต่ในรูปเนี่ยมันมีแค่รูปของไซมอนนะคะ ที่เห็นแบบเต็มๆแต่เจ้าชายเนี่ยไม่เห็น เมื่อรูปหลุดออกไปก็ว้าวุ่นกันทั้งราชวงศ์เลยค่ะ ไซมอนถึงจะเป็นแค่สามัญชน แต่ก็ไม่สบายใจกับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก เจ้าชายเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ ความกดดันทั้งหมดตกมาที่เจ้าชายอยู่แล้วค่ะ ทุกทั่วสารทิศ มีความรักกับสามัญชนไม่พอ ยังเป็นผู้ชายอีกนะคะ ได้รับความกดดันจากแม่ เพราะแม่เขาไม่ยอมแน่เรื่องนี้นะคะ มันก็เลยเหมือนเป็นบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ของเจ้าชายเลยก็ว่าได้ ว่าในตัวเขาเนี่ยจะเลือกอะไรระหว่างความรักกับหน้าที่ตำแหน่งค่ะ ต้องไปติดตามกันนะคะ จะต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมีความเรียวอย่างมากนะคะ ไม่ได้ฟินแบบระเบิดนะคะ แต่เนื้อเรื่องเนี่ยทำให้คุณดูอินตามและเอาใจช่วยทั้งสองคนค่ะ เจ้าชายเนี่ยมีสิวด้วยนะคะ เขาพยายามทำให้เห็นว่าเจ้าชายเองก็เป็นแค่คนธรรมดาทั่วไปไม่ได้แตกต่างจากนักเรียนคนอื่นนั่นเองค่ะ ตัวนักแสดงเนี่ยถ่ายทอดออกมาได้ดีมากๆ ตัวของนายเอกไซมอนเนี่ยมีความออร่าความแซ่บสวยอยู่ในตัวนะคะ เรื่องนี้นะคะมีสามซีซั่นแล้วนะคะ ก็ใครที่อยากจะดูเนี่ยก็สามารถหาดูได้ใน Netflix เลยนะคะ ความรักของทั้งคู่จะจบลงยังไง ไปติดตามกันเยอะๆนะคะ เป็นเรื่องอีกเรื่องที่ดีมากๆเลยค่ะ ก็ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของแอดด้วยนะคะ หากวันนี้มีการผิดพลาดประการใดแอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ No Why No Life ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายนะคะทุกคน